เป็นยิงอ่ะจบแล้วเหรอ
ส่งเสียงดังๆให้กับอิงฟ้าและชาลอ
เอ๊
ต
โอ้โหไหนขอเสียงด้อมอิงลอดไหนอิงลอด
อยู่ไหนแล้วเนี่ย อยู่กันตรงไหนฮะเนี่ย
ด้านหน้าเลยพี่นุ้ยตอนนี้อย่างที่บอกว่าโอ้โห น้องๆนี่นะไปเจอกับด้อมนะแล้วก็อย่างที่บอกเลยโอ้โหมาให้กำลังใจกันเยอะมากตั้งแต่ 5 โมงเย็นเลยพี่นุ้ยจ๋า
ใช่ ถูกต้องหาบุโกะ
โอ้โห
นะฮะ
ตรงนี้ก็ไม่ไปไหนเลยนะน่ารักมากน่ารักนะ
ต้องบอกเลยว่านะฮะตอนนี้
พวกเธอน่ารักนะ
ไม่ดึงนะ
คับคั่งเหลือ
ไม่ไปไหนเลยนะ
คะ
เกิน
อยู่ support พวกเรานะ
ไม่ดึงไม่ดึงนะคะ
โอ้โหเลิศเลิศเลิศ ตอนนี้น้องๆกำลังถ่ายรูปกับ่ด้อมอยู่พี่นุ้ยขาอิงลอดนั่นเอง
ใช ถูกต้องฮะ ต้องยอมแล้วนะฮะตอนนี้
ไม่ธรรมดามากๆเลย
กำลังเดินกลับมา อ๋อกำลังถ่ายรูปอยู่
น้องอิงฟ้ากำลังถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง
มอบดอกไม้ให้ต่างหาก
มอบดอกไม้ให้แฟนๆหน่อย
โอ้โห
ส่วนน้องชาลอตก็อยู่ตรงนั้นนะขวามือของเราพี่นุ้ยจ๋า โอ้โห ไหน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 อิงลอดไหนอิงลอด
จ๋า ที่สุด
เลิศ
ที่สุด
ตะโกนเรียกเห็นไหมอย่างที่บอก
กลับมาแล้วเชิญฮะเชิญฮะ
เดี๋ยวเชิญน้องอิงฟ้าน้องชาลอตนะ
ต้อนรับกลับมาบนเวทีฮะ เชิญครับ
ทุกคนอยากได้ดอกไม้กันหมดเลยนะคะ
ขอบคุณขอบคุณค่ะ
เชิญฮะ
ระวังนะลูกระวังนะคะอิงฟ้าระวังลูก
ส่งเสียงดังๆอีกครั้งให้กับอิงฟ้าชาลอต
ตรงนี้เลยจ้า
สวัสดี
สวัสดี
ลูก
ค่ะ
คุณสวัสดี
จ๋า
สวัสดีค่
ฮะ
สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดีฮะ